อยากลองเปลี่ยนสไตล์ที่ไม่ใช่ตัวเองเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการลุกขึ้นมาแต่งตัวแต่งหน้านะคะ วันนี้เรามีเครื่องสำอางหลักจาก mistine ที่คอยสนับสนุนเรา เริ่มแรกนะคะ เราก็ทารองพื้น เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปทา blush on กันค่ะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Mistine Swatch Me Blusher ค่ะ ตัวนี้มีเนื้อที่ละเอียดนุ่ม มีสีที่ละมุนมากนะคะ มีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer รวมกัน สีผิวโทนไหนก็คือรอดเป๊ะปังแน่นอน
เอาจริงๆนี่ปัดคิ้วไม่เป็นด้วยนะ เขียนไม่เป็น ให้กำลังใจฉันด้วย
ต่อมาเราก็มากรีดตากันค่ะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Mistine Pretty Easy Liquid Eyeliner ค่ะ ตัวนี้มีเส้นที่คมมาก กรีดง่าย ปกติเรากรีดตาไม่เป็นนะคะแต่ว่าตัวนี้ง่ายมาก
เริ่มเหมือน ย้ำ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 ด้วย mistine นะคะ สวยนะเนี่ย ต่อไปนะคะจะเป็นทำการปัดขนตา
ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Mistine Lash Curler Long Mascara นะคะ ปัดขนตางอนเด้ง